วัดที่หกเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพระควาพารานาสิยังปิหารติอิสิปัตตเนีนิฆาทาเยตันตรโคพระควาปัญจวัคคิเยพิกขูอามันเตสิเทวมเมพิขเวอันตาปัพพระชิเตณนะเนะสวิตัพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกาโนโยโคฮีโนกัมโมโปทุชนีโก อนาริโยอนาทะสันหิโตโยจายังอตตะกิละมะฐานุโยโคทุกโคอนาริโยอนาทะสันหิโตเอเตเตพิขเวอุโพอันเตอนุป,ปะคมะัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจกขุก,กรณียาณะการณีอุป,ปสมายะอภิษ อภินยญายสัโพูทายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาพิคเวมัชิมาปฏิปาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานากรณีอุปสมายะอภินยญายสัมโพูายะนิพานายะสังวัตติอายะมีวะอริโยอัถังคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐ สัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิายังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจากุกกรณียานักกรณีอุปสมายะอภินยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อีทังโขปนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามะระนามปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายะสาปิทุกขาอัปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยัมปิดฉังนะลาภติสัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันตาทุกขาอีทังโขปนะพิกเว ทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภะพาว,วิกานันทิราคาสหคตาตะตะตตาพินันทินีเสยถีทางกามตันหาภะวะตันหาวิภะวะตันหาอิทางโขงปะนะิกเวทุกขะนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสายว,วะตันหายะอสีิสะวิลาคะนิโรโทร จาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทงังโหปะนะพิขเว,ขวทุกขนิโรทะคามิมีปฏิปทาอริยสัจจังอรยเมวะอริโยอัตถังคิโุอัตถังคิกโกมัโคเสยยะถีทงัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากรรมตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุผักอนัณสสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปะลินเย ยันติเมพิกเวปุปเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุัาขุงอุปทปาธิยานางอุปทปาธิปัญญาอุาปาทปาธิวิชาอุาปาทปาธิอาโลโกอุอปทปาธิตัง้งโขปนิตังทุกขงังอริยสัจจงังปริญญาตันติเมพ, Hin, กพิกเวปุพะปุ a, u, Te, เพอนนุสุเตสุธรรมเมสุักขุงอุปทปาธิ ยานังอุทปาะิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาะทิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาะิยานังอุทปาะิปัญญาอุทปาะิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาะทิตังโขปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติ เมพิฆเวปุกเพอัณน,นะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขงปนิทางทุกขังและทุกขสะสมุุทะโยอริยสัจจงังไปหินันติเมพิฆเว ปุเพอ,อนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธทิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทุกข,ขะนิโรโทอร,ริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธทิยานังอุทปาะิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตัง้งโขปัิธังทุกขะนิโ,โรธทอริยสัจจังสัจจิกาตัปพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตัง้งโขท่ปนิทังทุกขะนิโ,โรธทอริยสัจจังสัจฉิกันัตันติเมพิขเว ปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทุกขนิโรธาคามิมีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิอวิชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิธังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมพิกเวปุพะัะปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทธปาธิอโลโกอุทธปาธิตังโขปนิธังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุกเพอนณุสุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอโลโกอุทธปาธิตังโขปนิธังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังวะพาวิตันติเมพิกเว ปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวะกีวะจะัจเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยเศจจสัจเจต,ตุเอวันติปริวัฒังทวาทะส,สากาลังยะถาภูตังยานทะัศนงังนะวิสุ สุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสะมาละเกสัพพรรมเกสัตสะมะนัพรามณิยาปะชายะสะเทวะมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงยะโตจะโห เมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังวิวะวาทะสกการังยถาภูตังยานาทสนังวิส,สุวิสุทังอโหสิอัฏฐาหังพิกเว สัตะวะเกโลเกสัมมาละเกสัพพม,มะเกสัสะณะพรามณียาปชายะสัตวะมนุสสยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจ,จัญญาสิงญาณัจปะณะเมทัศนังอุทาปาธิอากุป,ปาเมวิมุตติอัยมันติมาชาตินัตถิทานิ ปุณณะโวติอิมะโวจะพะควาอัตตะมนาปัญจะวัคคียาภิขูภะควโตภาสิตังอภินันทุงออิมัสมิงจะปานะปะนะเวยากะละนะสมิงพัญญามเนียายัสมะโตโกณทันยัสสะวิลาชังวีตะมลังธรรมจะจักขุ อุทปาธิกยังกินจิสาม,มุทธยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจักภะวตาธรรมะจักเกภุมมาเทวะสัทธรรมนุสาเวสูงเอตัมภะวตาพารานสียังอิศปัตตเนมิคะทาเยอ,อนุตตรังธรรมะจักกัง ปวติตังอปวติวติตังสัมณีนาวาพรหมณีนาวาเทเว,วีนาวามาเรนาวาพมุนาวาเกณจิวาโลก,กัสมินติภุมมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมมนุษสาเวสูงจตุมมหาราชิกานาง เทวนังสัตทางสุตวา captions, ตาวติงสาเทวาสัทมนุสสาเวสูงตาวติงสานางเทวานางสัตทางสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสูงยามานางเทวานางสันทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธรมนุสสาเวสูง ตุสิตานังเทวานังสัตทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสูงนิมมานะรตีรตินังเทวานังสัตทางสุตวาปะละนิมิตตะวะสววตีเทวาสัทธมนุสาเวสูงปะระนิมิตตะวะสววตีนางเทวาสัตทางสุตวาพรมกายีนะ เทวาสัตธมนุษสาเวสูงเอตัมพระควตาสาพารานสียังอิสิป,ปะตอนีมิคาทายยอนุตตลังธรรม,มาจากกังประวัติตังอัปปติวัติตังสัมมานีนะวาพรามณีนะวาเทเวนะวามาเรนะ วาพมุนาวาเกตนณจิวาโลกัสมินติอิหิหะเทเต,ตนะขะเนนะเตนะมุตหุตตตนะยาวะพรมมะโลกาสัตโทอัพภุชชะคัชิอะยันจะทาัสาสะสหัสสีโลกาตาสังกัมปิสังปะกัมปิสัมภเวที อัปมานูจะโอลาจะโอลาโลโอภาโสโลกโลเกปาหูละปาหุปาตุละหูสิอติกรมเมมวะเท,วา,าทวานังเทวานุภาวังอัฏโขภควาอุตานังอุทาเสนิอุทาเนสิอัญญาสิวะัตโะกะวะัตะโพโกณทันโยอัญญาสิวะ อัญยาสิวะตะโพกลทันยิยิโกลนทันโยติอิติหิหังอายะสมโตโกลนทันยะสักอันยากทันโยเดยววะนามาังอาโหสีติ